สมาชิกร้านค้าพันไม้วอนนายกเศรษฐาช่วยด้วยถูกไล่ที่ สมาชิกพันไม้และร้านค้าที่ตลาดกลางสินค้าเกษตรขอนแก่นเดือดร้อนถูกตัดน้ำประปาและไฟฟ้าหมดหนทางหากินร้องนายกเศรษฐาถูกไล่ที่ ขอให้ช่วยขายของชั่วคราวพอตั้งตัวได้ ด้านพ่อเมืองขอนแก่นตั้งโต๊ะเจรจา3ฝ่ายตัวแทนธกส.ตัวแทนธนารักษ์และผู้ประกอบการหาข้อสรุป หลังถูกฟ้องศาลไปแล้วเมื่อวาน วันที่ 7 กันยายน 2566 ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น นายไกรสรกองฉลากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานนั่งหัวโต๊ะประชุม3ฝ่ายตัวแทนธกส.ธนารักษ์และผู้ประกอบการหาข้อสรุปทั้งนี้สมาชิกชมรมพันไม้และร้านค้าซึ่งเป็นผู้อยู่อาศัยอยู่บริเวณขอบริมพื้นที่ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาตลาดกลางสินค้าเกษตรขอนแก่น ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 41 ราย สมาชิกชมรมพันไม้และร้านขอให้พิจารณาผ่อนชะลอการรื้อถอนร้านค้าขอให้ธกส.ดำเนินการต่อน้ำและไฟฟ้ากลับมาเหมือนเดิมและขอให้ธกส.ช่วยพิจารณาจัดหาสถานที่เหมาะสมให้กับทางสมาชิกชมรมด้วย ด้านนายโสรัตน์ โสพันรัตน์รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้ชี้แจงเรื่องดังกล่าวต่อที่ประชุม สรุปได้ว่า เมื่อวันที่ 26 กันยายน ได้ส่งเรื่องฟ้องศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งกระบวนการ นับได้ว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่ ในเรื่องที่ผู้ประกอบการจะขออยู่ต่อจำนวน 15 เดือนนั้นคงจะต้องแล้วแต่ศาลท่านจะพิจารณา ทางด้านนางสาวเบญจรัตน์ รัชชามาศธนารักษ์พื้นที่ขอนแก่น ได้ชี้แจงต่อไปว่าในส่วนของธนารักษ์ได้รับที่ดินผืนนี้จากเอกชน ซึ่งหากไม่ทำตามวัตถุประสงค์เจ้าของที่ดินก็จะมีสิทธิ์เรียกร้องเอาที่ดินผืนนี้คืนได้ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะให้ธกส.ต้องดำเนินการฟ้องผู้ประกอบการต่อศาลซึ่งในเบื้องต้นที่ผ่านมาได้มีการปรึกษาหารือร่วมกันว่าจะหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการย้ายออกในจากพื้นที่แต่ยังไม่มีข้อสรุป นางธราทิพย์ ลิมปิพัฒน์ อายุ 52 ปีผู้ประกอบการ ได้พูดเสียงสั่นเครือ หลังทราบว่าได้ถูกฟ้องศาล และยังไม่รู้ว่าอนาคต จะประกอบกิจการต่อไปได้หรือไม่เพราะตอนนี้ถูกตัดน้ำตัดไฟและให้ถูกย้ายออก ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้ตั้งประเด็นคำถามต่อธนารักษ์และธกส.ว่ามีหนทางใดบ้างที่จะช่วยผู้ประกอบการ ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ เช่นหาสถานที่หรือเยียวยาค่าขนย้ายหรือขยายระยะเวลาตามคำขอ ทีมข่าว KKnews รายงาน
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
ชาวบ้าน เดินทางมาที่ศาลากลางถือป้ายร้องเรียนขอให้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาช่วยเนี่ยค่ะมีปัญหาอะไรคะ
ค่ะดิฉันนางธราทิพย์ลิมปิพัฒน์นะคะ ครอบครัวดิฉันมีอยู่3 คน ดิฉันต้องเลี้ยงแม่ ดิฉันต้องเลี้ยงลูกส่ง ลูกเรียนหนังสือนะคะ ดิฉันมีความเดือดร้อนในวันนี้ ดิฉันเป็นลูกค้าธกส.กู้เงินธกส.มาค้าขายในที่แปลงนี้ดิฉันมีความเดือดร้อนธกส.ไล่ที่ ดิฉันไม่มีที่ทำมาหากินค่ะ ดิฉันได้ร้องขอต่อเจ้านายและผู้หลักผู้ใหญ่หลายครั้งหลายคราว ว่าพวกเราขออยู่ต่อเพื่อขายสินค้า ขณะนี้ผู้หลักผู้ใหญ่และธกส.ได้ตัดน้ำตัดไฟพวกเราทำมาหากินในที่แปลงนี้ไม่ได้มีความเดือดร้อน ดิฉันขายกับอาหารตามสั่งค่ะ ผักก็ต้องไม่มีไฟค่ะ น้ำก็ไม่มีใช้ และเพื่อนร่วมพันไม้ต้นไม้ก็ตายแทบจะหมดแล้วค่ะ อยากเรียนผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้เรามาขอความเมตตาจากท่านนายก ท่านผู้ว่าท่านนายกเศรษฐาที่เราประชาชนเลือกมา เราอยากให้ท่านนายกขอความเมตตาท่านให้เห็นใจเราด้วย ให้ช่วยพวกเราด้วย
คืน
คืออย่างนี้ ไอ้ที่แปลงเนี้ยมันเกิดจากการบริจาค
ค่ะ
ให้กับทางธนารักษ์โดยมีเงื่อนไขว่า ให้เอาถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเอาไปเป็นตลาดกลางค้าข้าวเปลือก
ค่ะ
นะหากเอาไปทำอย่างอื่นผิดวัตถุประสงค์ผู้บริจาคยินดีที่จะสามารถที่จะ เรียกร้องคืนได้
ค่ะ
เรียกร้องกรรมสิทธิ์คืนได้
ค่ะ
นะแต่ประเด็นก็คือว่า พอธกส.ได้ไปปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่ตลาดกลางข้าวเปลือกอย่างเดียว
ค่ะ
มันก็มีร้านอาหารตามสั่งมี
ขายต้นไม้
ร้านค้าต้นไม้เยอะแยะไปหมดแล้วมันก็เป็นงูกินหางว่า
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นได้ยังไงไอ้ร้าน อาหารตามสั่งไอ้ร้านค้าต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ร้านสองร้านเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็เกิดจากการที่ เท่าที่ชาวบ้านเล่าให้ผมฟังคือในยุคก่อนๆเนี่ย ทางธกส.ก็มีดำริว่าทำไงจะให้ตรงนั้นคึกคักก็ไปชวนชาวบ้านมาขายต้นไม้
ค่ะ
นะ
แล้วทีนี้ค่ะ
ทีนี้ประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้แหละ
แล้วทีนี้พอชาวบ้านเขามาขายต้นไม้มาอะไรปุ๊บณวันนี้ผ่านไปหลายปีแล้วเนี่ยค่ะสรุปว่าชาวบ้านเขาเป็นคนผิด
ก็เป็น10 ปีผมดูแล้วไม่ได้ว่าผิด แต่หมายความว่าเขาก็พยายามจะให้ชาวบ้านออกนะฮะให้ชาวบ้านออกก็มีการต่อรองกันเรื่อยมาทีนี้ว่าทางธนารักษ์เขาก็กลัวว่า เจ้าของเดิมที่บริจาคเนี่ยเขาจะมาขอกรรมสิทธิ์ที่เขาคืนเพราะว่าเขาอ้างว่าไปทำผิดวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นที่มาของที่ธกส.จะต้องรีบยื่นฟ้องชาวบ้าน
ก็คือตอนนี้ธกสฟ้องชาวบ้านทั้ง40รายแล้วใช่ไหมคะ
นะ ฟ้องแล้วแต่ทีนี้ผมก็เรียนว่าทุกอย่างทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็อยากจะให้พิจารณากันด้วยท่าทีที่เมตตาต่อกันเพราะพี่น้องทั้งหมดเนี่ยที่เข้าไปค้าขายข้างในนั้นเนี่ยเป็นลูกค้าธกส.เกือบทั้งหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
กู้เงินธกส.ด้วยนะธกส.ให้มีโครงการให้กู้เงินด้วย ก็ยังต้องจ่ายดอกเบี้ยธกส.ตลอดเนี่ย
ค่ะท่านคะแล้วกรณีที่ว่าธนารักษ์
นะ
ให้กับธกสเช่า เพื่อมาทำตลาดกลาง ข้าวใช่ไหมคะ
ใช่
แต่เหมือนกับว่าชาวบ้านเขาบอกว่าธกสเองอ่ะไปเอาชาวบ้านมาจาก
ใช่
ตลาดต้นไม้มข
ใช่ใช่
มาอยู่จาก12รายก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
แต่ณเวลานี้ธกสกลับเป็นฝ่ายฟ้องร้องชาวบ้านเพื่อขับไล่ที่ออก
ก็ พูดง่ายๆว่า
เหมือนกับลอยแพชาวบ้าน
ถ้าจะเอาผิดก็มันต้องไปเอาผิดธกสรุ่นเก่าๆซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วซึ่งก็เป็นเรื่องของธกสที่ต้องไปไล่เบี้ยเองถูกไหม แต่ ผู้บริหารปัจจุบันเขากลัวว่าเขาจะผิด ใช่ไหมเกิดเขาโดนเรียกที่คืนเนี่ยใช่ไหมล่ะ เขาก็เลยต้องรีบชิงฟ้องไปก่อนตามสิทธิ์นะครับเพื่อไม่ให้เกิดข้อหาละเว้นการปฏิบัติหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะ เขาก็เลยต้องทำแต่ก็เมื่อกี้เท่าที่เจรจากันเนี่ยเขาก็รับว่าเขาก็คือในเขาก็บอกว่าเมื่อกระบวนการมันเข้าสู่ศาลแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยการเจรจาทั้งหมดเนี่ยมันต้องไปเจรจากันในศาล
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะผมก็รับชาวบ้านว่าเดี๋ยวผมก็จะลองหารือทางยุติธรรมจังหวัดดูในการกระบวนการที่จะผ่อนปลนผ่อนผันให้ความช่วยเหลือชาวบ้านผมเชื่อว่าถ้าเป็นคำสั่งศาลเนี่ยยังไงธกสเขาต้องยอม
ค่ะ
นะฮะแต่ตอนนี้เขามาตัดสินใจอะไรก็ไม่ได้นะฮะ
ก็สรุปว่าคือข้อเสนอต่างๆที่ชาวบ้านเขาขอความช่วยเหลือก็คือไม่ได้สักอย่างเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ก็ ไปเจรจาในศาลตอนนี้เขาตอบไม่ได้เพราะเขายื่นฟ้องศาลไปแล้ว
ค่ะ
มันต้องไปการกระทำอะไรต่างๆมันนับหนึ่งไปแล้วเนี่ย การกระทำเจรจาใดๆก็ตามก็ต้องไปคุยกันในศาล นะ
โอเคค่ะ
แล้วระหว่างที่รอขึ้นศาลชาวบ้านยังอาศัยอยู่ได้ไหมคะ
ยังทำมาค้าขายได้อยู่ไหมคะ
จะให้เขาอยู่รอ
อันนี้ผมตอบแทนไม่ได้นะฮะผมตอบแทนธกสไม่ได้นะฮะผมทำในฐานะคนกลาง
หรือจนกว่า
นะถ้าในตอบในฐานะ ผู้ว่านะฮะ ถ้าใจผมเนี่ยความคิดผมนะ ไม่เกี่ยวกับข้อกฎหมายนะไม่เกี่ยวกับความผิดถูกทางกฎหมายผมเป็นผู้ว่าผมก็อยากเห็นว่าให้อย่าเพิ่งไปทำอะไรชาวบ้านจนกว่าคุณจะตอบได้ว่าคุณจะเอาชาวบ้านไปไว้ไหนคุณจะช่วยเขายังไงเพราะอยู่ดีๆไม่ใช่เขาเข้ามาเองนะฮะผมในฐานะที่ว่าเราอยู่กับชาวบ้านเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็จะมีความเห็นประมาณนี้นะฮะ
ขอบคุณท่านมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ท่านผู้ว่าก็ระบาย
ขอบคุณค่ะ